สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะอีกแล้วกี่อีกแล้วหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้นะครับเก็บตกมาได้อีก 2-3 อย่างแล้วจ้าเพราะว่าคอมเมนต์ก่อนอันนี้บอกว่าแอดอยากให้น้องลิซ่าถอดชุดจังเลยเนาะล่าสุดน้องถอดแจ็คเก็ตออกแล้วนะจ๊ะแล้วก็มีการจูงคุณแม่เนี่ยไปเที่ยวแถวๆ coachella กันด้วยว่าแต่จะไปที่ไหนเดี๋ยวเราไปส่องพร้อมกันนะจ๊ะแต่ก่อนจะไปตรงนั้นนะครับแอดขอรายงานสถิติกันล่าสุดกันนิดนึงนะจ๊ะว่าน้องลิซ่านั้นโอ้โหดูแท็กดิเยอะไปไหนก่อนจ้ามีรอบตัวมีทั้งเว่ยโป่กันด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวแอดจะอ่านทีละอันนะครับอันแรก Boss Pink Lisa Coachella 1.16 ล้าน Lisa Chella Returns 1.22 ล้าน แล้วก็ Lisa เฉยๆ 5 ล้าน JENNIE 1ล้าน8 Rose 2.4 ล้าน พี่ซู 1.8 ล้านนั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็ Worldwide Trends เนี่ย มี Lisa Chella Returns อีกอันหนึ่งนะครับ ซึ่งเอ๊ะซ้ำกันหรือเปล่า แต่แอดเห็นนะปัจจุบันเนี่ย 1.22 ล้านอะไรประมาณนั้นนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าด้านล่างเขาอาจจะเป็นการถ่ายเร็วหรือเปล่าอันนี้นะครับ แล้วก็เวยปออีกประมาณเป็นล้านๆอะไรประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ โอ้ยน้องลิซ่าเราในแต่ละอันเนี่ยล้าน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 จนแบบว่านับไม่ไหวกันแล้วนะจ๊ะกี่ล้านแล้วเนี่ยเออจะ10 ล้านแล้วหนึ่งเธอเผลอก็10 ล้านแล้วนะถ้าเอาทุกอันมารวมกันนะครับคนที่เขย่าเทรนด์ทวิตเตอร์บ่อยๆหลักล้านนี่ก็น้องลิซ่าแหละจ้ะช่วงนี้บอกเลย <laughs> อ่ะแล้วก็มาดูคลิปที่น้องลิซ่าเนี่ยถอดแจ็คเก็ตกันหน่อยนะจ๊ะพร้อมๆกันนะครับแอดก็นึกว่าข้างในเนี่ยเอ๊ะมันจะเป็นยังไงนะมันจะเหมือนตรงที่แบบเป็นกางเกงข้างล่างที่แบบเป็นยีนแล้วก็พอเอาสะเก็ดไฟวิบวับเนี่ยมาครอบกางเกงมันจะแบบโอ้โหรู้สึกว่าวิวนิดนึงแต่พอข้างบนอ้าวเขาก็มีเสื้อซับในนะจ๊ะมีการป้องกันอย่างดีไม่น่าล่ะน้องลิซ่าเราถึงไม่ถอดออกมาโถแต่ว่าน้องลิซ่าเขายอมถอดเพราะว่าอาจจะร้อนแล้วก็เต้นลงมาจากเวทีก็ได้แล้วก็เหล่าแดนเซอร์เนี่ยอาจจะขอร้องว่าอ่ะลิซ่าถอดหน่อยสิจะได้ดูเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะต้องรอดูรูปชัดๆอีกทีบน IG ของน้องลิซ่าอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นวิดีโอจากคนที่ถ่ายรูปนี้มานั่นเองจ้าเออก็ได้ดูกันไปนะน้องลิซ่าถอดแจ็คเก็ตเป็นยังไงเนี่ยจ้าก็เอามาฝากกันแล้วอ่ะแล้วโมเมนต์ต่อมาจ้าน้องลิซ่าของเรานั้นหลังจากที่ลงเวทีแล้วไม่รู้จักเหน็ดจากเหนื่อยนะจ๊ะก็พาคุณแม่ไปชม coachella ของพี่คาวินฮาริสนั่นเองนะครับโอ้พระเจ้าไม่เหนื่อยกันแล้วนะแต่ยังไงคุณแม่มาทั้งทีมาถึงที่นะลูกสาวก็ต้องแบบพาคุณแม่เที่ยวนิดนึงหลังจากคุณแม่เป็นบลิงไปแล้วเมื่อกี้นี้ตอนนี้ก็มาเป็นแฟนๆของพี่คาวินฮาริสกันบ้างมาชมบรรยากาศว่าเทศกาลดนตรีที่แท้ true เนี่ยมันเป็นยังไงกับลูกสาวไปเลยนะครับนานๆทีแม่ลูกก็จะได้แบบเจอกันเนอะเพราะว่าคุณลูกนะครับก็งานยุ่งมากๆเป็นแม่ค้าเป็นงานหลักแล้วก็มาเป็นศิลปินเป็นงานรองในวันนี้นั่นเองนะเพื่อนๆนะ <laughs> คุณแม่จิตทิพย์ก็น่ารักมากๆนะครับเดินตามลูกสาวด้วยความอบอุ่นนะครับจูงมือกันไปเลยนะอ่ะเห็นแล้วก็สบายใจกับน้องลิซ่าได้เจอครอบครัวด้วยนะครับแล้วก็อีกบุคคลสำคัญนะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยจ้าเพราะเขามาลง IG ส่วนตัวนะครับถึงน้องลิซ่าแล้วก็สาวๆทุกคนเลยว่าคุณทำได้แล้วสาวๆฉันภูมิใจในตัวพวกคุณมากนั่นเองนะครับซึ่งคุณคิวตูตินนะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับให้แอดพูดอีกทีก็คือคนที่เป็นนักออกแบบท่าเต้น choreography หรือเป็นนักครีเอทีฟเป็นคนที่แบบว่าออกแบบการเต้น choreograph แทบจะทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเป็นตัวพ่อนะครับแล้วก็เป็นส่วนสำคัญในหลายๆโชว์ของสาวๆด้วยนะครับที่ออกมาให้พวกเราเนี่ยได้ชื่นอกชื่นใจกันนั่นเองจ้าเพราะฉะนั้นสาวๆเขาถึงกอดคุณพ่อหนักขนาดนี้ไงจ้าแล้วก็คุณพ่อก็เคยชวนน้องลิซ่าของเรานั้นไปออกช่อง YouTube ด้วยเพราะเห็นแววในตัวน้องลิซ่าว่าเต้นได้ so proud so hot ประหลอดแตกมากๆนั่นเองจ้าเออเห็นแล้วก็อุ่นใจแทนสาวๆแล้วก็น้องลิซ่าด้วยนะครับที่มี connection ดีๆไปทั่วโลกแบบนี้นั่นเองจ้า แล้วก็มีอีกประเด็นหนึ่งนะจ๊ะที่เป็นประเด็นที่แบบว่ามีการเพิ่มเติมขึ้นมาจากคลิปก่อนที่แอดเคยบอกว่าคลิปเต้นตรงเนี้ยที่มันมืดๆเนี่ยเป็นการที่พี่คามิล่าคาเบโลเนี่ยเขาเต้นเพลง Money ของน้องลิซ่านะครับจริงๆแล้วมีคนสังเกตดีๆอีกรอบนึงนะเขาบอกว่าคนที่เต้นคู่กันนั้นก็คือ
Nos ganaron, Ile, nos ganaron. Nos ganaron. Nos ganaron, Ile.
ก็คือนักร้องชาวแคนาดานะครับ พี่ชอนแมนเดสของเราซึ่งเป็นแฟนกับพี่คาเมล่าคาเบโลซึ่งแอดได้ยินข่าวแว่วๆว่าเขาเลิกกันไปแล้วหรือเปล่าแอดก็ไม่มั่นใจนะ ตอนนี้เขาคงจะเจอกันเป็นเพื่อนกันเต้นด้วยกันหรือยังเป็นแฟนกันอยู่ใครบอกแอดได้นะแอดไม่ได้ตาม2คนนี้จริงๆนะครับแค่ได้ยินข่าวมาแบบผ่านๆหูบ้างว่าเออเขาคบกันแล้วก็เลิกกันแล้วอะไรประมาณนั้น แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขามาเต้นด้วยกันในงานของลิซ่าได้นะครับถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยเพลง Money เชื่อมใจหรือเปล่าอะไรแบบนี้เออ
Like
อ่ะก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาเพิ่มเติมกันประมาณนี้นะจ๊ะถ้ามีอะไรแซ่บๆฮอตๆเพิ่มๆเนี่ยยังไงก็จะมาฝากกันอย่างแน่นอนเลยนะจ๊ะกดติดตามกันไว้นะจ๊ะแซ่บๆจ้า
'Cause we're free to love, so tease me. Ooh. I made no promises.